ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงเรียนB.GRIMM อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ วันนี้จะมาร่วมกิจกรรมการจัดตั้งแปลงเกษตรขจัดความยากจน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน ผู้ปกครองครูและนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
ทีมหนึ่งอันนี้เฉพาะเมลอนนะคราวนี้ทางครูก็ต้องมาค่อยคุยกันแล้วว่า ทีมตัดเชือกเนี้ยคือใคร
ค่ะขั้นตอนนี้นะคะก็เป็นการผสมดินปลูกค่ะ ก็จะมีแกลบกากน้ำตาลแล้วก็มูลสัตว์นะคะ ก็จะเป็น ปุ๋ยอย่างดีเลยนะคะ เราก็จะนำไปวางในยางรถยนต์นะคะสำหรับเตรียมปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนนะคะกำลังช่วยกันนำเอากากมะพร้าวสับและขุยมะพร้าวนะคะสำหรับเตรียมปลูกผักบุ้งในตะกร้ากันค่ะ เราจะเอากากมะพร้าวสับนะคะรองที่ก้นตะกร้าก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาขุยมะพร้าว ใส่ด้านบนอย่างนี้นะคะ
ยายถอดออกซะ ฮะ ไปใส่อันกระมังที่เพิ่น
เด็กๆเจาะรูอย่าให้เห็นตะกร้านะลูก ถ้าเห็นตะกร้าแสดงว่าเดี๋ยวมันรั่วลงไปข้างล่าง
ขั้นตอนนี้นะคะก็เป็นการนำทรายใส่ในกระถางเพื่อเตรียมปลูกกล้าเมลอนนะคะ เราได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองคนในชุมชนนะคะ แล้วก็รักษาการเจ้าอาวาสวัดB.GRIMM ด้วยนะคะ ซึ่งท่านก็เข้ามาช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเรียนเป็นอย่างดีนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะนักเรียนและก็คุณครูนะคะ ช่วยกันนำเอากระถางทรายนะคะ ที่จัดวางไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนำไปเรียงในโรงเมลอนค่ะ ท่านผู้อำนวยการเขตก็ได้ มาลงปลูกกล้าเมลอนนะคะ เป็นปฐมฤกษ์ค่ะ
ตรงขอบของเนี่ย ที่เราใส่ดินเนี่ยแล้วให้เกลี่ยทรายปิดเบาๆ ให้ย้ายขาปากน้ำหยดให้มันอยู่ใกล้ นะครับตอนนี้เราเปิดน้ำไว้อยู่นะครับให้มันอยู่ใกล้เลย โอเคนะครับ 1 2 3ปลูกเลยครับ
ค่อยๆประคองครับค่อยๆประคองลง
ค่ะตอนนี้นะคะท่านผอ.ภัทรภรจากโรงเรียน B.GRIMM นะคะแล้วก็ผอ.ปีชาจากโรงเรียนวัดเขาไม้แก้ว ก็ร่วมกันนะคะปลูกต้นกล้าเมลอนนะคะ ซึ่งทั้งสองโรงเรียนก็เป็นเหมือนโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องกันนะคะ ก็ได้มาดูแบบอย่าง แล้วก็ทำให้เห็นแล้วนะคะ หวังว่า จะเป็นเมลอนที่เติบโตและสวยงาม และเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองโรงเรียนด้วยกันนะคะ
ค่ะก็ในนามโรงเรียนB.GRIMM นะคะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็เห็นภาพต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้มีความรู้สึก มีความสุขมากนะคะ กับแปลงเกษตรของเรานะคะ ความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นได้จากความร่วมมือของชุมชนนะคะ ก็คือทางท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา แล้วก็ความร่วมมือจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขาไม้แก้วนะคะ ที่ได้มาช่วยเหลือพวกเรานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณบริษัทB.GRIMM มูลนิธิมีชัยวีระไวทยะ แล้วก็สมาคมพัฒนาประชากรและชุมชนนะคะที่ให้ความร่วมมือมาช่วยเหลือโรงเรียนเราจนได้ภาพที่สวยงามขนาดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ